ตัวมาอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ย
มึงคอยฟังกูให้ดีก็แล้วกันนะจังหวะกอดกอดนะจังหวะจูบจูบจังหวะฟันลุกฟันไม่งยับเลย
ไอ้บ้าไปฟันน้องมึงน้องมึงตายแล้วมึงอยู่กับใครล่ะ ไม่เอารักกันจะฟันกันทำไม ไม่เอาไม่ฆ่ากัน
ไม่ใช่ฟันอย่างนั้น
ฟันไงอะ
ฟันแบบ เด็กแว้นฟันเด็กสกอยนะ มึง get เนี่ย get ยัง
ฟันแบบนั้นเลยอะ
get ยัง
น้องมึงอะเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวกูก็ฟันน้องมึง
เขาฟันหน้าเลย
หวังด้วยหวังผลตลอด
มึงเข้าไปในบ้านได้นะ
นั่งมึงอยู่นี่
ไม่ว่ากูนะ
เรียกเลยพี่ด้วยเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
แล้วกูให้น้องมึงมาต้อนรับเลยแล้วกัน
เดี๋ยวรอตรงนี้
อยู่นี่ดีก้อย
จ้าพี่
เตรียมตัว
แกจะไปไหน
มีผัว
นี่แกน่าจะมีผัวอย่างเดียวเลย
เอามีเหรอ
แกจะมีแกก็มีเองไปสิ
นี่มึงก็พลาดกูมีผัวแล้วลูกกูจะออกทางไหนล่ะ
เฉย
เฮ้ยนี่ไปรับมันหน่อยเว้ยมันอยู่ข้างนอกบ้านนะไป
โอ้ โห
อย่าต้องนิ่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 งไว้เฉยเฉยเฉย
เฮ้ย จะมาทรงเจ้าในบ้านกูไง
โอ้
หมายจึงจันเป็นเจ้าเข้าเลย ไปลงไปรับมัน
ไม่สั่นแล้ว
ผู้รับด้วย
รับ
โอ้โหเรื่องเยอะจริง
ตอนหลังมึงก็อยู่ข้างล่างนี่จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงเจอ อันนี้ก็เยอะคันจังบ้านกู
อ้าว แหม พี่ไพร มาแป๊บเดียวจะกลับเลยเหรอจ๊ะพี่
งั้นลาแล้วจ้ะเอายายไป
จ้า
ไปไหนแล้ว
ให้กูกลับบ้านแล้ว
ไอ้มึงนี่ก็เชื่อคนง่ายจังเลย ไม่ต้องกลับอยู่นี่แหละ
ทำไง
พี่กล้วยเดี๋ยวฉันเรียกเองพี่
เขาคนซื่อ อุ้ยหมาพูดได้ด้วย
คน
เอ้าเหรอ
หมาที่ไหนล่ะสัตว์เลี้ยง
แหมปากเสีย
ว่าไงจ๊ะ
พี่พายพี่พายขึ้นบ้านทรายทองก่อนที่เจ้าพี่พจมาเรียกหาจ้ะ
ชายกลางไม่กล้า
ถ้าชายกลางไม่กล้าเดี๋ยวชายน้อยช้า
เฮ้ย
พอกันเลย อุ้ย
ขึ้นมา
คุยได้นะ
ได้
สาธุ
มีขามึงขึ้นมาสิเพียบ
อุ้ย
ไอ้กล้วยบันไดบ้านเยอะจัง
ฮะ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอะไรเลยมึงก็เตรียมตัวให้ดี
เรามาบ้านผู้หญิง
มีผัว
เราต้องสงบเสงี่ยมเตรียมตัว
สิ่งน่าเกลียดตรงไหนอันนั่งดีๆมึงก็จะคอยระวัง
คนอื่นได้ไหมอ่ะ เลยไม่ชอบโอ้
แหม เรื่องระหว่างกูกับพี่เผือกมันจะได้สะดวกขึ้นไง
แกนี่มันมักง่ายให้ฉันเป็นน้องไปแลกกับน้องสาวคนอื่นที่มันวะ
โอ้โห แน่ใจเธอมึงเป็นน้องสาวกันของเรา
ที่บอกฉันไม่ชอบ ไปดูเนี่ย โอ้โห จะชอบดีไหมเนี่ยอันเนี้ย โอ้
ไอ้แม่งกลัวเสี้ยนตามตูดเลย แล้วฝนตก
เต็มไหมเนี่ยแก
ฮะ
เพื่อนแกเต็มไหมเนี่ย
เต็มสิ
เอาไงเอาไง
แต่ตอนนี้ไม่เต็ม
มีบ้านสวยจัง
อย่างนี้ปวดหัวเลยจะคน
โอ้ย
ไอ้ไผ่
ครับกล้วย
ครับปวดครับตีเลย
เอ้าเขาพูดเพราะ
มึงเข้าไปสิ
ไม่ เข้าไปไหนอ่ะ
หายจีบผู้หญิงนั่งหลังอย่างนี้แล้วมันอาจจะพอ เข้า
ไม่เอา
ไปเถอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาว่า
ไม่ว่าเราไปเถอะน้องกูสั่งไว้แล้วห้าม
แค่นี้
มึง ไปเลยเข้าไปอีกเข้าไปที่
แล้ว
เออเข้าไป
เฮ้ย
นี่ได้จังหวะกอดกอดได้จังหวะจูบจูบได้จังหวะฟันมึงฟันให้ยับ
พอแล้ว
เข้าไปอีกเข้าไปอีกแน่
เฮ้ย
เข้าไปเยอะๆเข้าไปเยอะๆแม่น้องไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวเรากูบอกมันไว้แล้วว่ามึงอะชอบมันมันก็ทำท่าทำทางเหมือนจะชอบมึงไปเถอะมึงเข้าไปเถอะเชื่อกูนะ
ไอ้กล้วยสูงนะ ไอ้กล้วย เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว
ไปไหนก็เรื่องของมันไปไหนกันนะบอกมึงเข้าไปนั่งเลย
เอา นั่น
แหมอยากให้น้องมีผัวนะจะจับแม่งทำผัวเลย เป็นไง
นั่นมึงจะจับใครจับหัวนะ
พูดช้าเดี๋ยวได้ใจความเฮ้ยมึงมานี่ก่อน
หมายพูดแล้วก็ท่องอาขยาน
นี่
เฮ้ย
มึงจะให้จุกจุกเข้า